ช่องระคทาทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของอาจารย์ไอตีมวันที่15พฤศจิกายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้วิ่งรูป2เจาะ23 24และ26ชุด3ตจทตัดเลน026 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจจะในตีมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเปังปังถูกไวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกคางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ